أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
สนับสนุนโดย
الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم.
คณะเดินทางนำโดยคุณอับดุลรอชีด ทุวสิน แวะพักระหว่างทางที่สะพานสาครบุรี สะพานข้ามคลองสุนัขหอน คลองสุนัขหอนเป็นคลองที่ขุดเชื่อมระหว่างแม่น้ำท่าจีนกับแม่น้ำแม่กลอง มีความยาวประมาณ สามสิบ กิโลเมตร เริ่มจากอำเภอเมืองที่บ้านท่าจีน และออกสู่แม่น้ำแม่กลองที่อำเภอเมืองสมุทรสงคราม คลองนี้เป็นคลองน้ำกร่อย เพราะมีน้ำเค็มเข้ามามาก จนมีป่าจากและป่าชายเลนขึ้นอยู่หนาแน่นตลอดสองฝั่งคลอง
จุดน้ำกร่อยคือน้ำมันประจบกันไง ถ้าน้ำน้ำเค็มเข้ามา แล้วก็จะมีน้ำจืดจาก ทาง ทางด้านเนี้ยทางทางด้านตะวันตกเนี่ยไหลลงมา
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان.
พระองค์ทรงทำให้น่านน้ำทั้งสอง ทะเลและแม่น้ำ ไหลมาบรรจบกัน ระหว่างมันทั้งสอง มีที่กั้นกีดขวาง มันจะไม่ล้ำเขตต่อกัน
น้ำจืดเนี่ยมันจะมาตามธรรมชาติ มันอาจจะมีคลองหนองบึงหรืออะไรที่เวลาน้ำฝนมันตกลงมาเนี่ยมันก็จะ คือมันกลับจะไหลลงทะเล มันไหลเข้ามา ส่วนน้ำเค็มก็ ไหลเข้ามาใช่ไหมคืออัลเลาะห์ได้สร้างเนี่ยธรรมชาติของมันก็คือมันมาบรรจบกันแต่เป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่าไอ้น้ำเค็มเนี่ย มันจะเข้าไปเลย มันก็มีที่กั้นของมันอัลเลาะห์ก็ทรงเมตตาให้มันคือมีมีแนวกั้นเอาไว้ซึ่งเราไม่มีความสามารถมันก็เป็นสิ่งที่พระองค์ทรง ให้เกิด
สารานุกรมเสรีวิกิพีเดีย ให้ความหมายของน้ำกร่อยไว้ว่า น้ำกร่อยคือน้ำทะเลผสมกับน้ำจืด สามารถพบได้ตามปากอ่าวแม่น้ำออกทะเล เช่นสมุทรปราการ จุดที่แม่น้ำเจ้าพระยาออกทะเล บริเวณสมุทรสาคร จุดที่แม่น้ำท่าจีนออกทะเล และสมุทรสงคราม จุดที่แม่น้ำแม่กลองออกทะเล
กรณีของน้ำ
ไม่
มีมีมีโอกาสไหมที่น้ำน้ำเค็มมันจะเข้าไป ลึกเข้าไปในในน้ำจืดในในคลองฮะ
ไม่ไม่มีนะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าในธรรมชาติในจริงๆแล้วคลองเนี่ยนะระดับของพวกเนี่ยมันจะรับน้ำจากที่สูงคือน้ำฝนอะไรเงี้ยแล้วดันลงทะเลคือมันจะเป็นที่ลาด ลาด
อืม
ลงทะเลส่วนน้ำทะเลที่จะขึ้นมันก็ เหมือนกับอัลลอฮ์เขาได้ทรงสร้างไว้ไม่ให้มันลามปามเข้าไปในบ้านคนไปทำความเคยได้ยินไหมว่าน้ำทะเลเข้าไปทำความเสียหายในแถบเนี่ยสมุทรปราการในประเทศไทยประเทศอะไรเข้าไปสร้างความเดือดร้อนให้คนเนี่ยลำบากไม่มี
คืออัลเลาะห์อัลเลาะห์ออกแบบมาอย่างนี้
อัลลอฮ์ทรง อัลลอฮ์ทรง ให้มันทุกอย่างอัลลอฮ์ไม่ได้ อัลลอฮ์ทรงสร้างมาให้เป็นประโยชน์กับพวกมนุษย์
คืออัลเลาะห์ออก อัลเลาะห์ออกแบบให้มันให้ให้แบบอย่างนี้คือเหมาะกับชีวิตมนุษย์
ให้เป็นประโยชน์ กับมนุษย์
เป็นประโยชน์
นี่นี่ประโยชน์จริงๆนะในทุกอย่างที่เห็น
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان.
ทุกสรรพสิ่งที่อัลลอฮ์สรรสร้างนั้น เหมาะสมและสมดุล ลองจินตนาการว่า ถ้าน้ำเค็มล่วงล้ำเข้าไปยังแม่น้ำ หมู่บ้านเรือกสวนไร่นา ความเสียหายที่มนุษย์ต้องพบเจอนั้น คงมากมายเกินขนานับ นี่ก็เพียงพอแล้ว ที่จะแสดงให้เราได้เห็นว่า ความเมตตาของอัลลอฮ์ ที่มีต่อมวลมนุษย์นั้น มากมายและยิ่งใหญ่เพียงใด
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.